สวัสดีค่ะนินะคะจากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะก็ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะคะออขอนิดนึงเนาะเพราะว่ามีพี่ๆหลายๆท่านเขียนคอมเมนต์มาถามว่านี่ใช้ครีมอะไรทำไมหน้าถึงใสกิ๊กเลยนะคะเอาตรงๆนะคะนี่ใช้แอปในโทรศัพท์มือถือค่ะถ้ามาเจอนี่ข้างนอกนะคะหน้าไม่ได้ใสวาวอย่างนี้เนาะแต่ในโทรศัพท์มือถือมันก็มีแอปอยู่แล้วนะคะก็ใช้ให้คุ้มหน่อยนึงแล้วกันข้างนอกเราไม่ได้หน้าใสวาวอย่างนี้ก็ในวิดีโอในคลิปก็ขอนิดนึงแล้วกันเนาะโอเคค่ะวันนี้ค่ะนี่จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับนางฟ้าองค์แรกและองค์เดียวในรัฐฉานนะคะซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากนางฟ้าเจ้านางทิพธิดาแห่งราชวงศ์มังรายเมืองเชียงตุงนั่นเองค่ะก็นี่ก็ใช้ราชาศัพท์ไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่นะคะก็จะขอใช้เป็นคำพูดธรรมดาธรรมดาแล้วกันเนาะอาทีนี้นะคะทุกท่านค่ะคำว่า เจ้าฟ้าเนี่ย ก็คือผู้ที่มีอำนาจสูงสุดเป็นผู้ที่ปกครองนครหรือเมืองต่างๆนั่นเองนะคะถ้าเป็นญาติของเจ้าฟ้าที่เป็นผู้ชายไม่ว่าจะเป็นลูกชายพี่ชายน้องชายของเจ้าฟ้าเนี่ยเราจะเรียกว่าเจ้าใจหรือเจ้าชายนั่นเองนะคะส่วนถ้าเป็นพระชายาลูกสาวพี่สาวน้องสาวของเจ้าฟ้าเนี่ยเราจะเรียกว่าเจ้านางหรือเจ้านางตามด้วยชื่อนั่นเองนะคะซึ่งในรัฐฉานเนี่ยก็จะมีนครเยอะมากมีเมืองต่างๆเยอะมากก็จะมีเจ้าฟ้าปกครองเองนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างเจ้าฟ้าเมืองเชียงตุงเจ้าฟ้าเมืองลอกจอกเจ้าฟ้าเมืองแสนหวีเจ้าฟ้าเมืองนายเจ้าฟ้าเมืองหมอกใหม่ตึ๊ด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 เยอะมากเลยอันนี้ยกตัวอย่างเนาะแล้วก็ส่วนมากที่ปกครองคือไม่ใช่ส่วนมากหรอกค่ะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ปกครองนครกับเมืองต่างๆในรัฐฉานเนี่ยก็จะเป็นผู้ชายหมดเลยก็คือเจ้าฟ้านะคะและในนั้นเนี่ยมีเจ้านางแค่องค์เดียวที่ได้ขึ้นมาเป็นนางฟ้า ศักดิ์เทียบเท่ากับเจ้าฟ้าเจ้าฟ้านางฟ้าคือผู้ที่ปกครองนครส่วนเจ้าชายกับเจ้านางก็จะเป็นญาติพี่น้องลูกชายลูกสาวของเจ้าฟ้านางฟ้านั่นเองค่ะเจ้านางที่ได้ขึ้นเป็นนางฟ้ามีศักดิ์เทียบเท่ากับเจ้าฟ้านั่นก็คือนางฟ้าเจ้านางทิพธิดานั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูประวัติความเป็นมาของนางฟ้าเจ้านางทิพธิดากันนะคะว่าจะน่าสนใจขนาดไหนค่ะเจ้านางทิพธิดานะคะเป็นพระราชธิดาของเจ้าฟ้าโชติกองใต้เจ้าฟ้าผู้ปกครองนครเชียงตุงนั่นเองค่ะหลังจากที่เจ้าพ่อของพระนางนะคะได้นอนแพถึงแก่กรรมแล้วพี่ชายของเจ้านางเนี่ยก็ได้ขึ้นเป็นเจ้าฟ้าองค์ต่อไปก็คือเจ้าฟ้ากองคำภูนั่นเองค่ะต่อมาไม่นานค่ะเจ้าฟ้ากองคำภูก็ได้นอนแพถึงแก่กรรมแล้วนะคะน้องชายต่างมารดาของเจ้านางก็คือเจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทแหลงผู้ที่สร้างหอหลวงเมืองเชียงตุงเนาะก็จะต้องขึ้นเป็นเจ้าฟ้าองค์ต่อไป แต่เจ้าก้อนแก้วอินทแหลงเนี่ยอายุยังไม่บรรลุนิติภาวะทำให้ชาวบ้านชาวเมืองกับรัฐบาลอังกฤษคือตอนนั้นเนี่ยอังกฤษเข้ามาปกครองพม่าแล้วเนาะก็เลยได้มาเชิญให้เจ้านางทิพธิดาขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการแทนนะก็คือได้ขึ้นเป็นนางฟ้าปกครองเมืองเชียงตุงอยู่ถึงสองปีหลังจากที่น้องชายต่างมารดาของท่านเจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทแหลงบรรลุนิติภาวะแล้วนางฟ้าเจ้านางทิพธิดาเนี่ยก็ได้ส่งมอบคืนอำนาจให้กับเจ้าก้อนแก้วอินทแหลงขึ้นเป็นเจ้าฟ้าองค์ต่อไปเนาะ หลังจากนั้นนะคะเจ้านางก็ได้แต่งงานกับเมียวซาเมืองเชียงคำเจ้าขุนองค์ค่ะคำว่าเมียวซาเนี่ยเป็นภาษาพม่าถ้าแปลโดยตรงเลยก็คือเมียวแปลว่าเมืองซาแปลว่ากินเมียวซาเมืองเชียงคำกินเมืองเชียงคำก็คือเจ้าผู้ปกครองเมืองเชียงคำนั่นเองค่ะหลังจากแต่งงานแล้วนะคะเจ้านางทิพธิดาเนี่ยก็ย้ายไปอยู่ที่เมืองเชียงคำเนาะก็มีลูกชายกับเจ้าขุนองค์คนหนึ่งชื่อว่าเจ้าหองคำนั่นเองค่ะต่อมาไม่นานนะคะเจ้านางก็ได้หย่าร้างกับเจ้าขุนองค์เมียวซาแห่งเมืองเชียงคำแล้วก็ได้กลับมาอยู่ที่เมืองเชียงตุงค่ะตอนที่ลูกชายของเจ้านางอายุสิบเอ็ดขวบนะคะเมียวซาแห่งเมืองเชียงคำก็ได้ นอนแพถึงแก่กรรมนะคะเจ้าชายก็ยังอายุน้อยอยู่เนาะชาวบ้านชาวเมืองกับรัฐบาลอังกฤษก็เลยได้มาเชิญเจ้านางทิพธิดาที่เมืองเชียงตุงไปปกครองเมืองเชียงคำ ได้เป็นนางฟ้ารอบที่สองปกครองเมืองเชียงคำนานถึงสิบเอ็ดปีเลยทีเดียวค่ะ ช่วงที่นางฟ้าเจ้านางทิพธิดาปกครองเมืองเชียงคำสิบเอ็ดปีเนี่ยเป็นช่วงที่เจริญรุ่งเรืองมากเพราะว่าพระนางสร้างเขื่อนน้ำลอยกับเขื่อนฝายเต็งเพื่อที่ชาวบ้านชาวเมืองจะได้มีน้ำแบบปลูกข้าวปลูกน้ำปลูกสวนทำเกษตรกรได้ตลอดทั้งปีนะคะแล้วก็เมืองเชียงคำเนี่ยเป็นเมืองที่ค่อนข้างอยู่ในซอกลึกมากเดินทางลำบากมากและพระนางก็ได้สร้างถนนนะคะจากเมืองเชียงคำไปทรายขาวไปเมืองเชียงตองไปถึงลอยเหงจิตนั่นเองนะคะซึ่งก็ทำให้ชาวบ้านชาวเมืองได้สัญจรค้าขายไปกันมาอย่างสะดวกสบายมากนอกจากปกครองบ้านเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุขประชาชนมีความสุขกันแล้วยังไม่พอนะคะพระนางยังค้าขายเก่งอีกด้วยพระนางใช้ช้างสิบห้าเชือกแล้วก็ ไปลากต้นไม้สักทองคำที่อยู่ในบริเวณเขตของพระนางนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วช้างก็ลากไม้สักมาถึงต้นแม่น้ำแล้วพระนางก็เอาไม้สักเนี่ยล่องแพลงไปถึงที่เมืองมอละแม่งติดต่อค้าขายไม้สักกับบริษัทของสตีลบราเตอร์ของอังกฤษโดยที่ไม่ผ่านนายหน้าคนพม่าเลยนะคะทำให้พ่อค้าชาวพม่าเนี่ยก็ก็ยอมรับในความเก่งกาจค้าขายเก่งของพระนางด้วยค่ะ พอค้าขายไม้สักได้กำไรเยอะเนาะเงินก็เข้าท้องพระคลังเยอะมากพระนางก็เลยลดหย่อนภาษีแทบจะไม่เก็บภาษีจากประชาชนชาวบ้านชาวเมืองเชียงคำทำให้ สิบเอ็ด ปีที่พระนางปกครองเมืองเชียงคำเนี่ยชาวบ้านชาวเมืองก็อยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขกันมากค่ะ หลังจากที่ลูกชายของเจ้านางเจ้าขุนหองคำบรรลุนิติภาวะนะคะเจ้านางก็ได้ให้ขุนหองคำเนี่ยเป็นเมียวซาปกครองเมืองเชียงคำแล้วเจ้านางก็ได้กลับมาเมืองเชียงตุงมาทำมาค้าขายค่ะเจ้านางเนี่ยยังขับรถนะคะจากเมืองเชียงตุงไปถึงเมืองตองจีด้วยตัวเองอีกด้วยนะคะถือว่าเก่งมากเลยทีเดียวค่ะหลังจากนั้นเจ้านางก็ได้ขึ้นไปเป็นนางฟ้าปกครองที่เมืองปูหลวงอีกนะคะคือเจ้าฟ้าต่างๆเนี่ยปกครองนครแค่เมืองเดียวนะคะแต่นางฟ้าเจ้านางทิพธิดาเนี่ยค่ะได้ปกครองเมืองนครถึงสามเมืองเลยทีเดียวค่ะเจ้านางทิพธิดานะคะมีชื่อเสียงโด่งดังมากในฐานะนักธุรกิจหญิงที่กล้าหาญและห้าวหาญค่ะหลังจากที่พระนางพ้นจากอำนาจแห่งเมืองเชียงคำเมืองปูหลวงแล้วนะคะพระนางก็ได้มาค้าขายรถยนต์ค้าขายช้างค้าขายไม้สักนั่นเองค่ะเจ้านางนะคะยังได้เดินทางไปถึงเมืองต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นเมืองตองกีเมืองย่างกุ้งหรือเมืองมอละแมงนะคะและยังไปถึงเมืองกาลัตกตากับเมืองนิวเดลีที่อินเดียด้วยนะคะแถมยังได้เคยเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีแมรี่ซึ่งตามเสด็จพระเจ้าจอร์จที่ห้าตอนที่เสด็จมาประพาสที่ อินเดียเนาะตอนนั้นอินเดียก็เป็น British India ซึ่งอยู่ภายใต้ของอังกฤษนั่นเองค่ะเจ้านางทิพธิดานะคะนอกจากจะทำธุรกิจค้าขายเก่งปกครองบ้านเมืองเก่งแล้วนะคะเจ้านางเนี่ยยังขี่ช้างขี่ม้าเก่งและยังมีความสามารถในการใช้ดาบใช้หอกเก่งสามารถยืนเทียบเท่ากับเจ้าชายองค์อื่นๆได้เลยทีเดียวค่ะชื่อเสียงของเจ้านางทิพธิดานะคะไม่ใช่โด่งดังแค่เฉพาะรัฐฉานยังโด่งดังไปไกลถึงเมืองย่างกุ้งเมืองมะละแมงและยังเลยไปถึง British India ถึงอังกฤษนู่นเลยทีเดียวค่ะถึงขนาดที่มอริสคอลิสนะคะเขียนลงในหนังสือ Lord of the Sunset ว่าเหตุผลหนึ่งที่เขาอยากจะมาเยือนรัฐฉานก็คือเขาอยากจะมาเจอกับนางฟ้าเจ้านางทิพธิดาผู้เก่งกาจตอนที่มอริสคอลิสได้มาถึงเมืองย่างกุ้งเนี่ยเขาก็ได้ไปพักที่หอลิ่มชิงชงของนักธุรกิจเศรษฐีชาวจีนที่เมืองย่างกุ้งเนาะแล้วเขาก็ได้เห็นรูปภาพของเจ้านางทิพธิดาสองรูปภาพแขวนไว้ ในหอของเศรษฐีคนนั้นด้วยนะคะก็คือภาพตอนที่เจ้านางยังสาวแล้วก็ตอนที่เจ้านางชราวัยแล้วนั่นเองค่ะช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะคะญี่ปุ่นก็ได้เข้ายึดพม่าเนาะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยนะคะรายชื่อของบุคคลที่ต้องคอยเฝ้าระวังอ่ะมีชื่อของเจ้านางทิพธิดาอยู่ในนั้นด้วยนะคะเจ้านางทิพธิดาเป็นสตรีเพียงคนเดียวที่ได้นั่งช้างเข้าไปในพิธีขบวนการแห่ที่เมืองกรุงนิวเดลีค่ะหนังสือพิมพ์ Black and White เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม กุมภาพันธ์วันที่ สิบสี่ นะคะก็ได้เขียนเรื่องเจ้านางทิพธิดาไว้ดังนี้ค่ะ เจ้าฟ้าแห่งเมืองเชียงตุงเนี่ยเป็นที่โดดเด่นรู้จักมากที่สุดนะคะก็ได้เข้าร่วมฉลองพิธีบรมราชาภิเษกที่กรุงนิวเดลีด้วยนะคะมาพร้อมกับมหาเทวีแล้วก็พี่สาวเจ้านางทิพธิดา เจ้านางทิพธิดาเป็นสตรีที่มีความสามารถมากที่สุดคนหนึ่งในจักรวรรดิอินเดียท่านค้าขายไปทั่วในรัฐฉานประเทศพม่าจนไปถึงชายแดนอินโดจีนของฝรั่งเศสและในประเทศสยามด้วยเจ้าหญิงทิพธิดานะคะเปรียบเสมือนเป็นราชินีที่โดดเด่นมากกว่าน้องชายที่เป็นเจ้าฟ้าแห่งเมืองเชียงตุงเสียอีกค่ะในหนังสือ Lord of the Sunset ของ Maurice Collis ก็ได้บอกไว้ว่า เจ้านางเนี่ยมีฐานะร่ำรวยมากแต่ในวัยชราเนี่ยก็ได้ยากจนลงเพราะการพนันนะคะ เจ้านางก็ได้นอนแพถึงแก่กรรมที่เมืองตองจีนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของนางฟ้าองค์เดียวในรัฐฉานนางฟ้าเจ้านางทิพธิดาค่ะ ก็เรื่องของนางฟ้าองค์แรกและองค์เดียวในรัฐฉานก็ได้จบลงแล้วนะคะถ้าขาดตกบกพร่องหรือผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะคะถ้าท่านไหนมีข้อมูลหรือเพิ่มเติมอะไรก็เขียนคอมเมนต์ ชี้แนะให้นี้ได้นะคะนี่นี่จะได้นำเอามาปรับปรุงและจะได้ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะสุดท้ายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปได้เรื่อยๆเนาะที่หายไปประมาณสิบกว่าวันคือเป็นไข้หวัดใหญ่นะคะเพราะว่าฝนตกหนักมากนั่นเองเนาะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ